พระองค์จึงทรง เป็นต้น การก็ได้ส่งทูตเข้ามาทูลขอพระบรมสารีริกธาตุ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานไปความประสงค์ เป็นที่มาของการจัดงานประเพณีประจำปี คืองานนมัสการพระ จงอำนวยอวยพรให้ท่านและครอบครัวได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังได้อัญเชิญพระบรม
ในระหว่างที่เดินพระอาจารย์ท่านก็ให้ความรู้อีก ครับขอบคุณคุณโยมด้วยที่ช่วยกันทำนะแสดงว่าพระพูดไม่น่าฟังแล้วมีกรน่าฟังกว่าใช่ไหม ได้ใช่ไหมอ่างั้นขออนุญาตเป็นกรแล้วกันนะ เดี๋ยว
น้อย จักไม่ด้อยทางต้องสนองผล แม้ตุ่มน้ำเปิดหงายรับสายชล เต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลง อันนัก
เห็นนั่งอยู่ตรงนี้ตอนแรก